ค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เลือกไพ่แค่1ใบ เลข1ถึงเลข9ให้เลือกหมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณ เลือกแค่1ใบเลข1ถึง9นะคะ ได้ยังคะได้แล้วได้แล้วใช่ไหมคะ แค่หมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะ1ถึง9สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณเลข1ถึงเลข9เลือกแค่1ใบเท่านั้นเลขเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะ เปิดหมายเลข1ก่อนนะคะโอเค Justice หมายเลข1คือ Justice นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ค่ะหมายเลข1นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเคารพนับถือ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ หมายเลข1นะคะ เรื่องงานคุณจะได้ข่าวดีที่รอคอยนะคะ แล้วก็จะเป็นความจริง อันดับแรกเลย คุณรอคอยอะไร คุณจะกำลังจะได้สิ่งนั้นนะคะ อันดับแรก ส่วนเรื่องงานก็จะมีข่าวดีที่คุณรอคอยจากเรื่องงานก็จะกลายเป็นจริงนะคะ เงินที่คุณรอคอยคุณก็จะได้นะคะ ส่วนความรักถ้าเป็นแฟนกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานก็จะไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็สุขสมหวัง ส่วนใครที่แต่งงานแล้ว ความรักของคุณก็จะยิ่งสุขสมหวังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ใบที่1นะคะ จบไป ต่อไปใบที่2ค่ะ อันนี้ใบที่2นะคะ ใครเลือกใบที่2นะคะ ใบที่2นี้10ถ้วย10ถ้วยนะคะ10ถ้วยนะคะ อันดับแรก ใบที่2นะคะ10ถ้วยนะคะ การงานของคุณจะสำเร็จตามที่คุณคาดหวัง คุณมีโปรเจกต์การงานอะไร เกี่ยวกับธุรกิจอะไรก็ตาม มันจะเป็นไปตามที่คุณค่อนข้าง ที่คุณคาดหวังนะคะ ส่วนเรื่องการเงินคุณมีโอกาสรวยมากเป็นถึงเศรษฐีนะคะ ส่วนเรื่องการแต่งงานความรักนะคะ ความรักถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็ยังถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ก็ไปเรื่อยๆเป็นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีความรัก แล้วก็ถ้าคนไหนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีโอกาสอยู่ด้วยกันจนยังไงคะจนคือถือไม้เท้ายอดทอง ถือกระบองยอดเพชรนะคะ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ ถ้าคนไหนที่แต่งงานแล้วนะคะ ต่อไปใบที่3ค่ะ ใบใครเลือกหมายเลข3นะคะ8ไม้เท้า8ไม้เท้านี่บอกเลยว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือคุณกำลังจะเดินทางไปหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ8ไม้เท้านะคะ ใครเลือกเบอร์3นะคะ ค่ะ 8 ไม้เท้าตัวนี้นะคะ นะใครเลือกเบอร์3 8ไม้เท้านะคะ การงานนะคะถ้าคุณทำงานเนี่ยตัวเนี้ย8ไม้เท้าเนี่ยการงานของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วคุณก็มีโอกาสเติบโตไปหรือเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นนะคะ การงานมีโอกาสเติบโตแล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ การเงินก็ถือว่าค่อนข้างมีเยอะกว่าเดิมค่ะหมุนเงินได้คล่องมากขึ้นเงินมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนเรื่องความรักถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาไปสู่การแต่งงานนะคะเรื่องความรัก ส่วนใครที่แต่งงานแล้วความรักก็ไปได้ดีค่ะ แต่ตัวนี้8ไม้เท้าตัวนี้มีข้อห้ามนะคะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ ไม่ห้ามเลยค่ะ ห้ามผิดศีลข้อ5เด็ดขาดไม่ใช่ค่ะโทษทีห้ามผิดศีลข้อ3เด็ดขาดนะคะ คุณอยู่ขณะนี้คุณมีแฟนยังไม่แต่งงาน คุณก็ไม่ควร ห้ามเลยค่ะห้ามผิดศีลข้อ3คือถ้าคุณเป็นแฟนกับคนนี้อยู่แล้วคุณก็แอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้คือการผิดข้อศีลข้อ3ไม่ดีส่งผลดี คุณจะเข้าใจถ้าคุณผิดศีลข้อ3ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยค่ะว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องการงานการเงินธุรกิจของคุณแน่นอน ห้ามนะคะ ใครที่เลือกเบอร์ข้อ3 8ไม้เท้า ห้ามผิดศีลข้อ3เป็นอันขาดนะคะ ไม่ว่าแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ หมายเลข4ใครเลือกหมายเลข4นะคะ อันนี้ เป็น King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ ค่ะ ราชาถือเหรียญเนี่ยค่ะ อันนี้บอกเลยว่า เรื่องการงานมีโอกาสมั่นคง และคุณก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งด้วย ส่วนถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คนไหนเป็นเจ้าของกิจการของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จและก็มั่นคง และก็มีโอกาสเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสขยายสาขาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าค่อนข้างคล่องตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณจะหมุนเงินไปทำอะไรก็ตามก็ค่อนข้างเงินมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจในการงานในชีวิตของคุณถือว่าการเงินของคุณค่อนข้างคล่องตัว ส่วนเรื่องความรักความรักสำหรับคนมีคู่มีแฟนที่ยังไม่แต่งงานแล้วก็กับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ความรักบอกเลยว่าทั้งเขา คนรักของคุณและตัวคุณเองก็ค่อนข้างมั่นคงในความรักแต่นะคะจะไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่ <laughs> ไม่ว่าคุณกำลังมีแฟนอยู่หรือแต่งงานแล้วความรักของคุณจะเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะค่ะไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยหวานอะไรกันสวีทหวานกันเท่าไหร่แต่รักกันดีแล้วก็มั่นคงนะคะอันนี้ของใบที่4นะคะ มาค่ะต่อไปใบที่5ค่ะ ใบที่5ใครเลือกใบที่5นะคะหมายเลข5คุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องอะไรเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างมีข่าวดีอะไรสักอย่างนะคะไม่แน่ใจอันนี้ของเบอร์คนเบอร์5ได้เป็น4ไม้เท้านะคะ โอเคค่ะ ของเบอร์5นะคะ4ไม้เท้า งานของคุณนะคะก็การงานของคุณค่อนข้างมั่นคงนะคะแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทบริษัทของคุณก็กำลังเข้าสู่การความมั่นคงแล้วก็เติบโตแล้วก็จะขยายไปในอนาคตอีกส่วนใครที่ทำงานอยู่มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะคะส่วนเรื่องการเงินก็ดีขึ้นมากค่ะหยิบง่ายจ่ายคล่องคือมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดนะคะหยิบมาแล้วก็จ่ายไปแล้วก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะสถานการณ์เงินของคุณค่อนข้างคล่องตัวเป็นอย่างมากนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่คือยังไม่แต่งงานนะคะก็เป็นความรักที่มีความสุขดีแล้วก็ทั้งเขาและคุณก็ค่อนข้างมั่นคงในความรักนะคะ ค่ะส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะคะอันนี้หมายเลข5นะคะใครที่แต่งงานแล้ว ความรักของคุณก็มีความสุขดีแล้วก็มั่นคงแล้วก็มีโอกาสได้บุตรด้วยนะคะถ้าใครที่อยากมีบุตรก็โอกาสนี้เลยค่ะคุณมีโอกาสได้บุตร ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาของคุณมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มีโอกาสตั้งครรภ์อันนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะถ้าคนที่ยังไม่แต่งงานก็ความรักก็มีความสุขแล้วก็มั่นคงต่อกันดีค่ะ ต่อไปหมายเลข6นะคะ อันนี้ Eight of Pentacles 1เหรียญค่ะ1เหรียญคุณมีโอกาสได้โชคลาภนะคะคุณมีโชคมีลาภค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาโดยทางไหนนะคะต้องไปลุ้นกันเองมีโอกาสได้โชคลาภนะคะใบที่6นะคะ โอเคใบที่6นะคะมีโอกาสได้โชคลาภนะคะ เรื่องการงานก่อนการงานของคุณก็มั่นคงนะคะการงานของคุณเริ่มลงตัวแล้วก็มั่นคงนะคะแล้วก็มีโอกาส คุณต้องแสดงความสามารถให้เจ้านายดูนะคะให้หัวหน้าดูนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเหมือนกันส่วนใครที่ทำธุรกิจนะคะธุรกิจของคุณก็กำลังเข้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะแล้วก็คุณก็อาจจะมีแผนในการ ขยายธุรกิจต่อไปนะคะแต่ก็ค่อยๆเริ่มทำไม่ต้องตูมตามมากนะคะค่อยๆทำไปค่อยๆลงทุนไปค่อยๆขยายไปนะคะส่วนเรื่องการเงินถือว่าอยู่ในค่อนข้างที่ร่ำรวยเลยค่ะสะดวกสบายเลยค่ะการเงินของคุณค่อนข้างสบายนะคะร่ำรวยอยู่ในฐานะร่ำรวยเลยค่ะการเงินส่วนเรื่องความรัก ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะพบผู้หญิงในฝันแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีโอกาสพบชายในฝันนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสได้แต่งงานกันนะคะหรือได้มั่นหมายกันส่วนใครที่มีคู่แล้ว สามีของคุณก็จะเปรียบถ้าคุณเป็นผู้หญิงสามีของคุณก็เปรียบเสมือนกับ จะบอกว่ายังไงค่อนข้างตรงใจคุณนะคะก็คือเหมือนกับโอเคคนนี้แหละที่คุณมองว่าใช่นะคะส่วนใครที่เป็นผู้หญิงคุณก็จะได้ผู้ชายที่เป็นชายในฝันของคุณเป็นสามีในฝันของคุณถ้าใครเป็น ผู้ชายคุณก็จะได้ภรรยาในฝันของคุณนะคะอันนี้สำหรับใครเลือกใบที่6ย้ำนะคะใบที่6มีโอกาสได้โชคลาภนะคะลองไปเสี่ยงดูไม่รู้มาจากทางไหนนะคะ ใบที่7ใครเลือกหมายเลข7นะคะ Eight of Cups นะคะอันนี้ โอเคนะคะใบนี้นะคะ เรื่องการงานก่อนถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนงานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่แล้วก็มั่นคงกว่าเดิมนะคะส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณ มีโอกาสที่จะโอกาสธุรกิจของคุณจะมั่นคงเริ่มมั่นคงแล้วนะคะก็คือจะเริ่มอยู่ตัวแล้วก็มั่นคงแล้วนะคะส่วนเรื่องเงินนะคะ ใครที่เป็นลูกจ้างคุณก็มีโอกาสได้ปรับเงินเดือนด้วยนะคะได้ขึ้นเงินเดือนด้วยส่วนเจ้าของกิจการชีวิตความเป็นอยู่ของคุณก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าการเงินของคุณค่อนข้างคล่องตัวเป็นอย่างมากนะคะส่วนเรื่องความรัก ใครที่มีคู่แล้วใครที่ยังโสดอยู่นะคะมีโอกาสได้พบรักนะคะ มีใครที่โสดมีโอกาสได้พบรักได้พบ แฟนนะคะได้พบรักนะคะพูดง่ายๆหรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วความรักของคุณก็จะค่อนข้างอบอุ่นและก็เป็นสุขนะคะส่วนใครที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วก็ ชีวิตรักของคุณค่อนข้างมีความสุขและก็ราบรื่นนะคะอันนี้ส่วนใครเลือกใบที่7นะคะ ต่อไปใบที่8ค่ะใครเลือกใบที่8 The Emperor นะคะ ใบที่ 8 The Emperor อ่ะโอเค ใบที่ 8 นะคะ อันนี้เลย ใครเลือกหมายเลข 8 นะคะ การงานของคุณมั่นคง แล้วก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ ตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยล่ะค่ะโอเค การงานนะคะ ส่วนถ้าคนไหนทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณก็จะค่อนข้างใหญ่โตเติบโตไปอย่างมาก แล้วก็มีโอกาสที่ชาวต่างชาติจะมาร่วมหุ้นกับธุรกิจของคุณนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ ธุรกิจนี้ก็ใหญ่โตแล้วก็มีถึงขนาดถึงขั้นชาวต่างชาติมาอยากมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยนะคะ ส่วนการงานคุณก็จะขยับขยายขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตมากๆนะคะโอเค ส่วนเงินเงินบอกเลยค่ะ อยู่ในขั้นเศรษฐีเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเลยนะคะ ถ้าใครได้ The Emperor นี่คือขั้นเศรษฐีเลยเรื่องการเงินนะคะ ส่วนความรัก ความรักถ้าคนที่ยังไม่แต่งงานไม่แน่ใจว่าแฟนของคุณมีอายุค่อนข้างได้คนที่อายุมากกว่า แล้วก็เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ลักษณะเขาก็สายเปย์ด้วยค่ะ <laughs> เป็นผู้ใหญ่แล้วก็สายเปย์ด้วยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานนะคะ แล้วก็มีอายุมากกว่า 5-10 ปีด้วยขึ้นไปนะคะแล้วก็คนที่โสดก็มีโอกาสได้แต่งงานกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีแต่งงานอยู่แล้วก็ความรักของคุณก็ค่อนข้างราบรื่นนะคะ แล้วก็ได้คู่ที่เป็นลักษณะเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็สายเปย์ด้วยประมาณนี้นะคะ ชีวิตคู่ก็ราบรื่นดี แล้วก็สุขสมหวังในชีวิตคู่เหมือนกันค่ะ โอเคอ่ะโอเค ใบที่ 9 ค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้บอกเลยว่า The World The World ใครเลือกใบที่ 9 นะคะ คุณมีโอกาส จะได้เดินทางไปต่างประเทศสูงมากนะคะ หรือใครก็ตามถ้ามีคนรัก คุณมีโอกาสได้คนรักเป็นชาวต่างชาตินะคะ ตัวนี้ The World นะคะ หมายเลข 9 ค่ะ โอเคไพ่ The World นะคะ หมายเลข 9 ใบสุดท้ายนะคะ งานค่อนข้างมั่นคงนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็คนไหนที่มีกิจการนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็มีโอกาสได้ไปทำธุรกิจในต่างประเทศด้วยค่ะตัวนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินบอกเลยว่าอยู่ในขั้นที่แบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ ความรักสำหรับคนโสดก็ได้ความรักที่สุขสมหวังดีนะคะ ใครที่มีครอบครัวแล้วความรักของคุณก็ยิ่ง มีความสุขสมบูรณ์ จะบอกว่าไงความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ได้เจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะ อันนี้สุขภาพก็ค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะคะ โอเคอ่ะนี่ค่ะ เลือกแค่หมายเลขเดียวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยากบอกอะไรคุณตามนั้นเลยค่ะ ตามหมายเลขที่คุณเลือกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ